ผมร่วง
แค่เราสางผมหรือว่าสระผมเนี่ยบางทีผมหลุดออกมาเป็นกำมือเลยค่ะ
ผมบาง
เมื่อก่อนผมร่วงผมบางขาดความมั่นใจ เพราะมันทำให้ดูแก่
หัวล้าน
แสกยุ้ยจะแบบห่างกว่านี้มันจะแบบโบมากเลย
จบปัญหาเหล่านั้นด้วยเซน Hair Tonic Plus 2ดีขึ้นมากกว่าเดิม
บำรุงฟื้นฟูจบปัญหาเส้นผมในขวดเดียวค่ะ ใช้เซน plus 2 ขวดเดียวเนี่ยจบจบจบเลยค่ะ
จบผมร่วง
เนี่ยเรารู้สึกว่าผมเราแข็งแรงขึ้น เวลาอาบน้ำสระผมนี่ก็คือแบบร่วงน้อยกว่าเดิมเยอะมาก
เขา work มากๆ หลังจากที่ลองใช้ได้1 เดือนเนี่ยรู้เลยค่ะว่าผมร่วงน้อยลงมากๆ
แก้ผมบาง
ดูสิคะตอนนี้ผมยุ้ยแบบหนาแล้วผมก็แข็งแรงขึ้นมากๆด้วยค่ะ ตอนนี้ทำทรงไหนก็มั่นใจนะคะ
ช่วยให้ผมเราดกดำแล้วก็ ไม่ดูแก่ไม่ดูแก่ไม่ดูแก่
หยุดหัวล้าน
เส้นผมเนี่ยสามารถเกิดขึ้นใหม่ได้ 10,000 เส้นถึง 28,200 เส้นเลย
เรื่องตรงรอยแสกเนี่ยนะคะ ก็ดูหนาแล้วก็มีผมเกิดใหม่ขึ้นด้วยค่ะ
รู้สึกเลยว่าผมร่วงน้อยลงก็เริ่มมีลูกผมขึ้นมาด้วยนะคะ
แนะนำตัวนี้เลยเพราะว่ามีอนาเกนค่ะ อนาเกนเขามี 4% 4% 4%เลยนะคะ ตัวนี้ 4% เนี่ยประสิทธิภาพได้ผลมากๆเลย
อย่าสนใจแต่ผิวหน้านะคะ ถ้าหน้าดีผมบางก็ดูแก่ก่อนวัยนะคะ อย่าปล่อยให้ผมร่วงไปทุกวันทุกวันนะคะ เพราะมันจะสายเกินแก้